ตอบเป็นประโยคปฏิเสธเขาตอบกันยังไงนะ สวัสดีค่ะ สวัสดีและยินดีต้อนรับสู่การเรียนภาษาสวีเดนเบื้องต้นกับโค้ชลิน คลิปนี้เราจะมาฝึกอะไรเบาๆนะคะ นั่นก็คือเราจะมาฝึกถามตอบประโยคคำถาม ก็จะเป็นประโยคคำถามทั่วๆไป แต่เวลาตอบเราก็จะตอบเป็นประโยคปฏิเสธนั่นเอง ประโยคปฏิเสธก็คือประโยคที่มีคำว่าไม่อยู่ด้วยนะคะ เช่น ไม่ลืม จำไม่ได้ ไม่แปลกใจ ไม่รู้ เป็นต้นนะคะ ก็คือมีคำว่า ไม่ อยู่ด้วยนั่นเองค่ะ พร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยนะคะ คำแรกที่เราจะฝึกก็คือคำว่า ลืม เป็นไม่ลืมนะคะ จากลืมเป็นไม่ลืมนะ ถามว่า เธอลืมหรือเปล่า Har du glömt? Har du glömt? เธอลืมหรือเปล่า เวลาตอบ เราจะต้องตอบเป็นประโยคปฏิเสธ ก็คือเราต้องตอบว่า ฉันไม่ลืม ฉันไม่ได้ลืม Jag har inte glömt. Jag har inte glömt. ฉันไม่ได้ลืม ถามเธอลืมหรือเปล่า Har du glömt? ตอบฉันไม่ได้ลืม หรือฉันไม่ลืม Jag har inte glömt. นี่ก็คือการตอบเป็นประโยคปฏิเสธนั่นเองนะคะ ก็คือต้องมีคำว่าไม่อยู่ด้วยนะ ไม่ในภาษาสวีเดนก็คือคำว่า inte นั่นเอง เรามาดูประโยคที่เหลือกันไปพร้อมๆกันเลยค่ะ Glöm inte ต่อจากเมื่อกี้เลยนะคะ Glöm inte อย่าลืมนะ Jag glömmer inte. Jag glömmer inte. ฉันไม่ลืม Du glömde förra gången. Du glömde förra gången. เธอลืมครั้งก่อน หรือครั้งก่อนเธอลืม เวลาเราแปลจะแปลหน้าไปหลังหรือหลังมาหน้าก็ได้นะคะ ขอแค่การแปลแปลออกมาแล้วได้ความหมายที่เข้าใจนั่นเอง Jag kommer inte att glömma igen. Jag kommer inte att glömma igen. Jag kommer inte att glömma igen. ฉันจะไม่ลืมอีก จบไปแล้วนะคะคำว่าลืมกับไม่ลืมนะ ต่อมาจำได้ กับจำไม่ได้ Kommer du ihåg? Kommer du ihåg? เธอจำได้ไหม Jag kommer inte ihåg. Jag kommer inte ihåg. ฉันจำไม่ได้ แปลกใจ ไม่แปลกใจ Är du förvånad? Är du förvånad? เธอแปลกใจไหม Jag är inte förvånad. Jag är inte förvånad. ฉันไม่แปลกใจ รู้ ไม่รู้ Vet du? Vet du? เธอรู้ไหม Jag vet inte. Jag vet inte. ฉันไม่รู้ เข้าใจ ไม่เข้าใจ Förstår du? Förstår du? เธอเข้าใจไหม Jag förstår inte. Jag förstår inte. ฉันไม่เข้าใจ หิว ไม่หิว Är du hungrig? Är du hungrig? เธอหิวไหม Jag är inte hungrig. Jag är inte hungrig. ฉันไม่หิว อิ่ม ไม่อิ่ม Är du mätt? Är du mätt? เธออิ่มไหม Jag är inte mätt. Jag är inte mätt. ฉันไม่อิ่ม เหนื่อย ไม่เหนื่อย Är du trött? Är du trött? เธอเหนื่อยไหม Jag är inte trött. Jag är inte trött. ฉันไม่เหนื่อย เห็น ไม่เห็น Har du sett min mössa? Har du sett min mössa? เธอได้เห็นหมวกฉันไหม หรือเธอเห็นหมวกฉันไหม Jag har inte sett din mössa. Jag har inte sett din mössa. ฉันไม่ได้เห็นหมวกของเธอ หรือฉันไม่เห็นหมวกของเธอ มาได้ มาไม่ได้ Kan du komma? Kan du komma? เธอมาได้ไหม Jag kan inte komma. Jag kan inte komma. ฉันมาไม่ได้ ต้องการ ไม่ต้องการ Vill du? Vill du? เธอต้องการไหม Jag vill inte. Jag vill inte. ฉันไม่ต้องการ ทำได้ ทำไม่ได้ Kan du? Kan du? เธอได้ไหม หรือเธอทำได้ไหม Jag kan inte. Jag kan inte. ฉันไม่ได้ หรือฉันทำไม่ได้ ชอบ ไม่ชอบ Gillar du ost? Gillar du ost? เธอชอบชีสไหม Jag gillar inte ost. Jag gillar inte ost. ฉันไม่ชอบชีส กล้า ไม่กล้า Vågar du? Vågar du? เธอกล้าไหม Jag vågar inte. Jag vågar inte. ฉันไม่กล้า แน่ใจ ไม่แน่ใจ Är du säker? Är du säker? เธอแน่ใจไหม Jag är inte säker. Jag är inte säker. ฉันไม่แน่ใจ หรือฉันไม่มั่นใจก็ได้นะคะ สงสาร หรือเห็นใจ ไม่สงสาร ไม่เห็นใจ Jag tycker synd om dig. Jag tycker synd om dig. ฉันสงสารเธอ หรือฉันเห็นใจเธอ Tyck inte synd om mig. Tyck inte synd om mig. ไม่ต้องสงสารฉัน ล้อเล่น ไม่ล้อเล่น Skojar du? Skojar du? เธอล้อเล่นหรือเปล่า Jag skojar inte. Jag skojar inte. ฉันไม่ล้อเล่น มันสนุก มันไม่สนุก Är det roligt? Är det roligt? มันสนุกไหม Det är inte roligt. Det är inte roligt. มันไม่สนุก ง่าย ไม่ง่าย Är det lätt? Är det lätt? มันง่ายไหม Det är inte lätt. Det är inte lätt. มันไม่ง่าย ยาก ไม่ยาก Är det svårt? Är det svårt? มันยากไหม Det är inte svårt. Det är inte svårt. มันไม่ยาก มันแปลก มันไม่แปลก Är det konstigt? Är det konstigt? มันแปลกไหม Det är inte konstigt. Det är inte konstigt. มันไม่แปลก มันปกติ มันไม่ปกติ Är det vanligt? Är det vanligt? มันปกติไหม Det är inte vanligt. Det är inte vanligt. มันไม่ปกติ รีบ ไม่รีบ Har du bråttom? Har du bråttom? เธอรีบไหม Jag har inte bråttom. Jag har inte bråttom. ฉันไม่รีบ มาถึงคำสุดท้าย อารมณ์ดี อารมณ์ไม่ดี Är du på bra humör? Är du på bra humör? เธออารมณ์ดีไหม Jag är inte på bra humör. Jag är inte på bra humör. ฉันอารมณ์ไม่ดี ก็จบลงแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้เบาๆค่ะ ฝึกถามตอบจากประโยคคำถาม สู่คำตอบที่เป็นประโยคปฏิเสธ เวลาเราจะตอบหรือจะพูดเป็นประโยคปฏิเสธ เราก็จะต้องมีคำว่าไม่อยู่ด้วยนั่นเองค่ะคำว่าไม่ในภาษาสวีเดนก็คือ inte เพื่อนๆชมคลิปแล้วมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์ถามเข้ามาได้นะคะสำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งมาอยู่ใหม่ อย่าเพิ่งน้อยใจว่าตัวเองเก่งไม่เท่าคนอื่น สักวันหนึ่งเราจะตามทันกันค่ะ สิ่งสำคัญมากๆก็คือ เรียนไปแล้ว ฝึกไปแล้ว เราต้องมีการนำมาใช้ในชีวิตประจำวัน โดยเฉพาะการพูด เพราะฉะนั้นเพื่อนๆต้องพยายามพาตัวเองไปอยู่ในสถานการณ์ที่มีความจำเป็นต้องพูดภาษาสวีเดน ถ้าจะให้ดีที่สุดก็คือเราหากิจกรรมอะไรสักอย่างที่เราทำที่เราต้องใช้ภาษาสวีเดน เราก็จะได้ทั้งความรู้ด้านภาษาและได้ความสนุกไปด้วยนั่นเอง ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจทุกคนเช่นเคยนะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ